สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ผมเองนะก็ทำ YouTube นะฮะ แล้วตอนนี้นะครับวิดีโอทั้งหมดที่ของ YouTube นะผมทำไปก็เสียดายอยู่ก็เลยเอาไปลงทาง เพจนะฮะเพจ ทางเพจนั้นนะฮะจะไม่มีโฆษณารบกวน ผมจะทยอยลงนะครับให้ได้มากที่สุดกันแล้วกันนะฮะท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ทาง เพจทาง Facebook นะครับเพราะว่าสองค่ายจะไม่สนับสนุนกันเพราะนั้นแยกลงทั้งสองฝ่ายนะครับก็เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เอฟ ซี นะฮะถามมาว่าการจัดรากครั้งที่สองนะครั้งที่หนึ่งนะได้รีวิวไปแล้ว นะครับครั้งที่สองของโมกนุลาผมก็ทำไปเยอะแล้วนะคุณมดก็ทำให้ดู ทีนี้บ๊วยน้ำครั้งที่สองนะครับนี่ครั้งแรกผมจัดไปแล้ว กระถางแปดนิ้วสิบนิ้ว นะครับ ใช้เวลาประมาณสองเดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราเนี่ย จะสามเดือนแล้วนะครับผมจะจัดรากครั้งที่สองจัดรากมีความสำคัญมากจริงๆครับไม้ท่านอย่าอลุ่มอล่วยนะฮะท่านดูลักษณะของไม้นะฮะนี่รอบที่สอง ที่ผมจะจัดนี่คือรอบที่สองนะครับ เนี่ยหนุนกะลาไว้นะครับ เอ่อไม้เนี่ย ต้องต้องตั้งแต่รากจริงครับไม้ยุคใหม่เนี่ยไม่เหมือนยุคแบบแบบรุ่นผมนะฮะยุคโบราณเนี่ยไปหาไม้แบบธรรมชาติมานะสร้างทรงโน่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นทรงมาตรฐานแล้วนะครับ เอ่อตั้งแต่รากสำคัญแล้วก็เลี้ยงโคนแล้วก็เลี้ยงกิ่งก้านสาขาให้ได้ขนาดทิศทางท่านอย่าอารุ่มอร่วยนะครับสร้างไปสิบปีสิบห้าปีพอไม้จบมาไม่สวยเสียเวลาเท่ากันไม้หนึ่งต้นใช้เวลาเท่ากันแต่ออกมาสวยไม่สวยต่างกันนะเพราะนั้นต้องใส่ใจนะฮะตั้งแต่รากเลยเดี๋ยวไปดูกันครับ การจัดบ๊วยน้ำครั้งที่สองครับเอาละครับคลิปนี้นะฮะในช่วงนี้เป็นการ จัด จัดรากล้วนๆ ที่เริ่มจัดก็เพราะว่าไปดู บอนไซบันมดแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันเกเร นะครับอย่างนี้เหมือนกันนี่เป็นบ๊วยน้ำนะครับเนี่ยบ๊วยน้ำ นะ บ๊วยน้ำเนี่ยก็ผมจัดไว้ตั้งแต่รอบแรกแล้วมันรากสวยอยู่ นะก็เลยต้องต้องรื้อต้องเอาขึ้นมาจัดแล้วนะครับ บ๊วยน้ำเนี่ยให้ระวังเรื่องหนึ่งนะครับคือเขาจะ ตายได้ง่ายครับ กระเทือนเขา เพราะนั้นผมก็จะพยายามนะครับจะพยายามที่ไม่กระเทือนเขามาก นะไม่ตัด นะรอบนี้จะไม่ตัดไอ้ปลายเขา เท่าไหร่นะครับ เนี่ย ยุ่งกันอยู่นะ ยุ่งก็ให้ยุ่งไว้ก่อนนะครับรอบสองค่อยตัดกันแล้วกันหน้าฝน นะครับ ถ้าเป็นม่วงหนูลาตัดแล้วครับฉับๆแล้ว นะให้ระวังนะครับการจัดละบ๊วยน้ำหน้า หน้าหน้าหนาว นะครับ รากที่ถี่เกินเอาออกครับ เนี่ยครับ จัดรอบแรกแล้วผมใช้ใช้ไอ้นี่แหละ ใช้ลวดนี่ปักกับโฟม นะครับ เป็นโอกาสเลยครับเนี่ยโอ้โหดีจัง นะอันไหนที เกินไปเอาออกเลยครับ อออกดีจังเลยครับ ตัดข้างล่างเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหถือว่าดีครับถือว่าดี ถือว่าสวยเลยครับ ตั้งแต่แรกนะครับเนี่ยเป็นเป็นไม้ชำ ชำกระตอนครับ ผมชำกระตอนไว้ อย่างนี้ เจ้าลากเดียว เจ้าห่างหน่อยครับผมจะให้มีจังหวะมีช่องว่างถ้าถี่เป็น รากตะขาบรู้สึกจะไม่ดีเท่าไหร่ ตรงนี้ รากฝอยเล็กๆเนี่ยเอาออกครับ รากมุดก็เอาออกครับถ้ามีเออไม่มีครับสะอาดสะอ้านดี นะ อืมได้ผลครับได้ผล นะครับการจัดด้วย เนี่ยครับรูปอ่าลวดตัวยูผมยังอยู่เต็มเลยครับเนี่ย ใส่กระมังดีกว่า นี่เลย โอ้โหสวยครับสวย สวยครับ สวยถูกใจครับ บอกเลยว่าสวยถูกใจ เพราะว่า ผมจัดไปส่วนใหญ่มัน ยี่สิบกิ่งนี่หาสวยได้ไม่ได้เลย นะครับ ยี่สิบกิ่งจัดไปโอ้โห นานๆจะมีสวยสักที ครับ งานจะโผล่มาสักที นี่ถือว่าสวยนะครับถ้ารอบสวยแต่ไม่ถึงขนาด กลางจน เรียงจนตะขาบนะครับ ก็สวยอยู่ ถ้าเราจัดรากไงก็สวยครับ จัดให้ทัน อย่าให้เลยจังหวะขั้นตอนเขานะครับ อันนี้เป็นรากผมให้ ฉีกออกมา อืม ตัดเลยครับ ไม่ได้เตรียมไว้ เตรียมไว้ก็หมด นี่ครับ ดึงลงไป ปากไปโฟมให้แน่นเลย แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ก็ยังไม่ตัด อือหือ ผมก็ไม่อยากแตะเขา นะครับ นะครับ ไม่อยากแตะก็อดแตะไม่ได้ นะเหลือสอง ลากนะครับ นี่ลากหนึ่ง โอ้สวยอยู่ครับ สามสองหกสามสามเก้ามีสิบเส้น อุ้ย เนี่ยครับ ก็สวยครับสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ แต่งรากได้ครับแต่งรากฝอย นะครับเพื่อไม่ให้เขาไขว้ นะครับ เส้นใหญ่ก็เบรกครับนี่ เส้นนี้กับเส้นนี้ชิดกันไป มันดึงไม่ไปก็ต้องหา หิน หาวัสดุมา กันออกครับ นะ มะพร้าวสับนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็กางออกหน่อยหนึ่ง ได้ครับได้อยู่ โอเค เสร็จแล้วก็ ขุยมะพร้าวโปะ ความชื้นช่วยเต็มที่เลยครับ ดินครับ อือหือ หน้านี้ความชื้นค่อนข้างที่จะเยอะ เฮ้ยค่อนข้างที่จะ น้อย แห้งแล้งมากเยอะกว่า เพราะนั้น น้ำต้องถึงครับ ถ้าน้ำไม่ถึงก็โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ตัดแต่งกิ่งด้วยนะ รวบเลยดีกว่า ต้องค้ำยันครับ ค้ำยันนี่สำคัญมากเวลาลมพัด จะไม่ นะเดี๋ยวดู เดี๋ยวล้างรากก่อน จะไม่ให้ถมโคนนะ ถ้ามันถมโคนมันจะ รากเล็กๆมันจะงอกมา สวยอยู่ครับสวยอยู่ อือหือ ไม่ธรรมดาครับ อันนี้บ๊วยน้ำนะครับบ๊วยน้ำก็ทำได้ครับ เนี่ยบ๊วยน้ำก็ทำได้เอาดูใกล้ๆครับ สวยอยู่ครับเนี่ยมา ทีนี้ก็ล้าง เอ่อ รดน้ำ เลี้ยงให้โต นะครับ เอ่อเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ ผมจัดไปแล้วเนี่ยฮะ สวยงามอยู่นะ อันนี้ผมเอาคลุมเพื่อที่เวลารดน้ำน้ำทำให้ดินไม่กระชอกดินไม่กระเด็นนะครับ นะครับผมก็เอารากไม้รากเก่าที่ตัดออกนี่แหละ นะครับหรือจะเอาผ้ามาคลุมก็ได้นะครับ เนี่ยครับ จัดได้สวยอยู่นะ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่สวยเราก็มาจัดอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยจัดในเลี้ยงในกระมัง นะครับ นะน่าสนใจนะฮะ บ๊วยน้ำ นะครับจัดราก ได้อยู่ครับ จัดไปเลยครับลุย นะผมก็หาอะไรคุมไว้ก่อน นะ เออผมแช่น้ำก่อนนะสูตรผม นะไม่กลัวเน่าครับ แช่ไว้ก่อนเพราะว่าหน้านี้หน้าหนาว นะครับความชื้นลดธรรมดาไม่พอครับกลับมาเหี่ยวเลยเพราะนั้นแช่เลยครับเน่าเป็นเน่า ต้องทดลองดูถ้าผ่านนะครับผมจะรีวิวให้ได้ชมอีกนะครับ